ภาพรวมของการลงทุนในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยทั้งโอกาสและความผันผวนค่ะ แน่นอนนะคะว่าเรื่องของนโยบายทางการเงินโลกที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่ๆแล้วเนี่ยนะคะ ฟังจากการประชุม FOMC ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นแบบนี้ จะส่งผลต่อเม็ดเงินที่จะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ประเภทต่างๆอย่างไร รวมไปถึงประเด็นของหุ้นจีนที่ตอนนี้กลับมา perform อย่างชัดเจนด้วยมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญของตลาดจีนเนี่ยจะทำให้โอกาสการช้อนซื้อหุ้นจีน ซึ่งจริงต้องบอกว่ากรุงศรีแนะนำมาสักพักแล้วเนี่ยนะคะ จะยังไปต่อได้อีกมากน้อยขนาดไหน ความกังวลเรื่องของรัสเซียยูเครนที่ก็ยังคงค้างอยู่แบบนี้จะมีอะไรที่เราต้องติดตามเพิ่มเติมกันบ้างหรือเปล่านะคะ The Briefcase วันนี้ค่ะจะชวนทุกคนมาเคลียร์ทุกประเด็นในการปรับพอร์ตรับโอกาสท่ามกลางความผันผวนครั้งนี้กันนะคะ กับคุณวิน พรหมแพทย์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานลูกค้า High Net Worth ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้เชี่ยวชาญจาก KRUNGSRI EXCLUSIVE นั่นเอง สวัสดีค่ะคุณวินค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยนะคะว่าโอ้โหบรรยากาศการลงทุนช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าท้าทายนักลงทุนมากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคิดกันว่าโอ้โหความผันผวนเต็มที่ประเด็นประดามาแต่อยู่ดีๆเนี่ยตลาดก็เหมือนกับว่ากลับมามีแรงส่งอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดในภูมิภาคเอเชียซึ่งต้องบอกว่าเนี้ยเป็นเครดิตของทางทีม KRUNGSRI EXCLUSIVE เนาะเพราะจริงๆเราแอบคุยเรื่องนี้กันมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาขยี้ต่อประเด็นนี้ด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะไปประเด็นเรื่องของหุ้นในเอเชียโดยเฉพาะหุ้นจีนทีน่าขอให้คุณวินช่วยฉายภาพใหญ่เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ชัดเจนมากขึ้นก่อนดีกว่าเพราะว่าน่าจะเป็นทรงของนโยบายการเงินภาพรวมของทั้งปีนี้และว่าน่าจะเป็นแบบนี้มันจะส่งผลหลังจากนี้ยังไงบ้างคะคุณวินคะ
ใช่ครับคุณทีน่าครับปีนี้เราเจอกับ ประเด็นความเสี่ยง3เรื่องใหญ่ใน3เดือนแรกของปีนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เปิดต้นปีมาด้วยความค่อนข้างผันผวนมากๆของตลาดนะครับผมอยากจะชวนคุยเรื่องแรกก่อนคุณทีน่าเรื่อง ความกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยเปิดปีมาเนี่ยทุกคนกังวลเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็กังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างแรงเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนะครับที่ถ้ามาดูข้อมูลในภาพในสไลด์นะครับก็จะเห็นได้ว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงๆที่เราคาดไว้นะครับ 0.25% นะครับบางคนก็คาดว่าจะขึ้นครึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแต่ว่าเฟดก็ขึ้นแค่ 0.25 นะครับ พอดู dot plot กราฟทางซ้ายเนี่ยก็เห็นได้ว่า dot plot เนี่ยก็บอกว่าเฟดจะขึ้นอีกประมาณ6ครั้งนะครับรวมทั้งปีคือ7ครั้งนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับที่ตลาดคาดไว้นะครับทางขวามือว่าจากวันนี้ต้นไปเนี่ยจะขึ้นทั้งหมด6ครั้งนะครับรวมทั้งปีเป็น7ครั้งนะครับ ถามว่า7ครั้งทั้งปีเนี่ยเยอะไหมครับคุณตีน่าก็ตอบว่าเยอะนะครับแล้วก็เป็นการที่สะท้อน ความตั้งใจของเฟดว่าพวกเขาขยับตัว sharp นิดนึงเขา behind the curve นะครับควรจะขยับตัวแต่ปีที่แล้วละเขามาขยับตัวที่เงินเฟ้อขึ้นไปเยอะมากแล้วเนี่ย เฟดก็รับแรงกดดันเยอะมากในการที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจัดการเงินเฟ้อนะครับนี่ก็เป็นผมว่าเฟดเขาต้องทำงานเพื่อ รับแรงกดดันที่ตัวเองมีมหาศาลมาก พอเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงปุ๊บตอนแรกตลาดก็ปรับลงครับคุณทีน่าแต่พอคุณพาวเวลมาแถลงเนี่ยผลว่าตลาดมันปรับขึ้นนะครับเสมือนว่าทุกคนเนี่ยโล่งใจแล้วอ่ะก็ขึ้นสักทีหนึ่งแล้วก็เห็นภาพแล้วว่าปีนี้ขึ้นกี่ครั้งนะครับ ถามว่าจะขึ้นจริงถึง7ครั้งทั้งปีไหมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไม่ถึงผมยังเชื่อว่าจะขึ้นจริงน้อยกว่านี้นะครับก็อาจจะเป็นอาการ front load คือขึ้นเยอะในช่วงครึ่งปีแรก แล้วพอไปครึ่งปีหลังครับคุณทีน่าเราจะเห็น ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอลงจากเรื่อง sanction เรื่องราคาน้ำมันนะครับก็ทำให้เฟดต้องมาทบทวนกันใหม่ว่า หลังจากขึ้นไปเยอะในช่วงครึ่งแรกแล้วเนี่ยครึ่งหลังจะขึ้นอีกครั้งนะครับก็เรายังคาดว่าขึ้นจริงจะไม่ถึง7ครั้งนะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับก็เฟดโดยธรรมชาติเนี่ยจะเป็นแนวที่ว่าดูข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องแรกนะครับนี่มาสไลด์ถัดมาครับผม พอเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ bond yield เนี่ยเด้งขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็ bond yield ระยะสั้นก็ขึ้นแรง bond yield ตัวยาวก็ขึ้นแต่ตัวสั้นขึ้นแรงกว่าถ้าเราเห็นจากในกราฟครับเส้นสีเหลืองคือ bond yield 2ปีสหรัฐ เส้นสีขาวคือ bond yield 10ปีนะครับก็คือตอนนี้2เส้นเนี่ยมันคือไปเจอกันใกล้กันมากนะครับซึ่งทำให้ตัว spread คือส่วนต่างระหว่าง bond yield 2 กับ10ปีซึ่งผมพลอตเป็นเส้นสีเขียวเนี่ย ลงมาต่ำมากครับตอนที่ผมพลอตเนี่ยคืออยู่ที่20 basis point นะครับก็คือต่ำมากในรอบหลายปีนะครับก็ทำให้เกิดความเสี่ยงกังวลกันใหม่ครับคุณทีน่าว่าเอาแล้วเดี๋ยวจะเจอ inverted yield curve ก็คือ
อืม
ตัว bond yield ยาวเนี่ยนะครับจะลงมาต่ำ bond yield สั้น yield curve เป็น
ค่ะ
invert คือเป็นกราฟที่กลับข้างกันกับกราฟปกตินะครับ inverted yield curve เนี่ยน่ากังวลอย่างไรก็คือว่าในอดีตนะครับถ้าดูภาวะที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมักจะนำไปสู่เศรษฐกิจที่เป็น recession คือเศรษฐกิจขาลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดก็เปลี่ยนความกังวลใหม่ต้นปีกังวลเงินเฟ้อเฟดขึ้นดอกเบี้ยพอมาถึงเดือนมีนาคมครับมาเจอภาวะ spread ที่มันแคบมาก คนกับกังวลเรื่องของ inverted yield curve นะครับก็เป็นความเสี่ยงข้อใหม่ซึ่งอันนี้ทางทีมที่กรุงศรีและก็ BlackRock เนี่ยเราก็ติดตามเราคิดว่าอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องตามดูต่อไปในช่วงไตรมาส 2-3 ที่จะถึงนี้นะครับ ทีนี้ผมพามาดูอีกหน้าหนึ่งครับฝั่งตราสารหนี้เนี่ยโดน sell off นะครับ bond yield เด้ง ฝั่งหุ้น พอคุณพาวเวลแถลงเนี่ยหุ้นดันขึ้นหุ้น tech นี่ขึ้นเยอะมากนะครับ ก็เหมือนกับคลายกังวลนะครับถ้าดูจากตารางทางซ้ายครับพอไปพลอตย้อนหลังว่าในช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยใน cycle ที่ผ่านมา 7-8 ครั้งเนี่ยเดือนแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะตลาดหุ้นติดลบนะครับเดือน 2-3 เนี่ยก็บางครั้งก็ติดลบพอมันเข้าเดือนที่ 6 หรือว่าครบ 1 ปีเนี่ยหุ้นมาจากบวกนะครับก็อาจจะบอกเราได้ว่าเอาอย่างน้อยใน cycle ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับส่วนใหญ่ที่อดีตเนี่ยให้เวลาสัก6เดือนถึง12เดือนนะครับหุ้นจะกลับมาบวกนะครับก็เป็นอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ว่าเราจะเห็นตลาดหุ้นซึ่งฟื้นดีขึ้นในช่วงไตรมาส 2-3 ปีนี้นะครับแล้วก็อาจจะถึงไตรมาส 4นะครับถ้าดูจาก PE ratio ซึ่งกราฟทางขวาก็เห็นได้ว่า แต่หุ้นจริงก็ลงมาพักหนึ่งแล้วครับช่วง2เดือนแรกของปีเนี่ยก็ทำให้ตัว PE ratio เนี่ยค่อนข้างต่ำลงกว่าที่เคยเป็นก็ถือว่าหุ้นเนี่ย valuation ดีขึ้นนะครับมันก็ สรุปแล้วเนี่ยปัจจัยเสี่ยงข้อแรกของปีนี้นะครับเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะครับตลาดก็โดยเฉพาะหุ้น growth หุ้นเทคก็ฟื้นค่อนข้างเร็วด้วยก็ถือว่ารับข่าวในแง่ที่ดีนะครับ bond yield ก็เด้งค่อนข้างแรงกลายเป็นความเสี่ยงใหม่ว่าเราจะกังวลเรื่องของ inverted yield curve ซึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องของ recession ได้ครับคุณทีน่าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามองดูแบบนี้จากข้อมูลที่คุณวินเอามาฝากพวกเราทุกคนเนี่ย จะเห็นว่าสำหรับความเสี่ยงแรกที่คนกังวลกันมาตั้งแต่ต้นปีว่าเดี๋ยวนโยบายการเงินโลกจะเปลี่ยนทิศมาขึ้นอัตราดอกเบี้ย คือตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วกลายเป็นว่าตลาดรับรู้ไปหมดแล้วนะคะ แล้วชาร์ตสำคัญที่เมื่อสักครู่คุณวินบอกก็คือว่าพอตลาดรับรู้ไปแล้วอะหลังจากเนี้ย 6-12 เดือนข้างหน้าเราอาจจะได้เห็นการปรับตัวขึ้น ซึ่งณวันนี้มันสะท้อนเรื่องของความเชื่อมั่นตรงนี้มาแล้วด้วยส่วนหนึ่งหลังจากที่เราเห็นว่าพอเจอโรมโพเวลออกมาพูดเรื่องของความชัดเจนที่มันแบบจับต้องได้เนี่ยตลาดก็พร้อมที่จะ react ในเชิงบวกขึ้นมาทันที อันนี้คือฝั่งของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในตลาดสหรัฐอเมริกานะคะ แต่อีกข้างนึงค่ะกลับมาที่ตลาดหุ้นฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นจีนบ้านเรา ซึ่งก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุยกับคุณวินมาหลายครั้งนะคะ แล้วคุณวินก็ย้ำมาตลอดตั้งแต่ต้นปีว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราเห็นว่าตลาดหุ้นจีนมันพักฐานมาแรงๆเนี่ยน่าจะเริ่มเข้ามาสะสมได้แล้วนะคะ ถ้าใครได้ฟังคุณวินตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วมี position ไปตอนนี้น่าจะยิ้มได้แล้วนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนเนี่ย rebound ได้แรงมาก ประเด็นเรื่องของความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นจีนเนี่ยตรงนี้มันมีรายละเอียดยังไง แล้วมันยังมีโอกาสอะไรให้เรารอเข้าไปเกาะกระแสกับการกลับมารอบนี้ของเขาอีกไหมคะคุณวินคะ
คือจริงๆเราคุยกันในรายการนะครับว่าเราเชื่อว่ามาตรการของรัฐบาลฝั่งจีนเนี่ย น่าจะไม่มีเรื่องเก็บกวาดบ้านปีที่แล้วแล้วนะครับปรากฏว่า ข่าวร้ายที่ออกมาในช่วงใกล้ๆกับช่วงเฟดประชุมเนี่ยนะครับก็คือการที่ทางฝั่งกลต.สหรัฐเนี่ยเขาก็ประกาศชื่อ บริษัท5แห่งที่เข้าข่ายว่าจะถูก delist จาก ADR ในสหรัฐนะครับข่าวนี้ก็หุ้นเทคจีนก็เลยโดนฮิตอีกรอบหนึ่งครับคุณนีน่าก็ต้องบอกว่างานนี้ทางการจีนไม่ได้เป็นคนออกข่าวนะเป็นฝั่งสหรัฐแทนแต่ว่ากระทบกับหุ้นจีนที่จดทะเบียนในสหรัฐนะครับถ้าดูจากสไลด์ในหน้าถัดมาครับก็เห็นได้ว่าตลาดเนี่ยลงไปแรงมากจริงตลาดลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจากปัจจัยอื่นแต่พอเจอเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยก็โดนฮิตค่อนข้างหนักนะครับประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนกังวลเรื่องเศรษฐกิจจีนด้วย ว่าฟื้นช้ากว่าหรือเปล่านะครับทีนี้ถ้าเรามาดูไส้ในจริงแล้วเนี่ยเรื่อง ADR เนี่ยคุณทีน่าผมมองว่าตลาดเนี่ย react แรงนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าหุ้นพวกนี้ครับหลายตัวเนี่ยจดทะเบียนแบบ dual listing คือจดทะเบียนทั้งในสหรัฐในฮ่องกงเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะซื้อขายในสหรัฐไม่ได้ก็ซื้อขายในตลาดฮ่องกงได้ก็ไม่ถึงกับลำบากในเชิงของการซื้อขายเพียงแต่ว่าอาจจะมีประเด็นในเชิงของกฎเกณฑ์ลงทุนว่านักลงทุนสถาบันบางแห่งในสหรัฐเนี่ยถ้า หุ้นตัวนั้นอยู่นอกตลาดสหรัฐอาจจะลงทุนไม่ได้ก็อาจจะเป็นประเด็นนั้นมากกว่านะครับทีนี้พอมาเจอเรื่องทั้งเศรษฐกิจจีนที่คนกังวลเจอเรื่อง ADR นะครับก็ทำให้ตลาดลงมาแรงจะเห็นจากกราฟนะครับแต่ว่าแป๊บเดียวครับทางการจีนก็ออกมาเหมือนกับให้ความสบายใจว่าเอาล่ะเราจะมาดูแลตลาดหุ้นจีนไม่ให้ผันผวนเกินไปซึ่งก็เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดไว้แล้วก็คาดไว้ว่าทางการจีนต้องลุกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงทนดูไม่ได้นะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นแรงมากแล้วก็จริงๆผมก็เคยมีเขียนคำแนะนำไปนิดนึงที่กรุงศรีคุณศรีว่า ตลาดที่ลงแรงเนี่ยจะฟื้นแรง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่น่าจะเห็นได้ว่าวันที่จีนลงแรงมากเนี่ยนะครับ ลงวันหนึ่งแบบ 20% ในหุ้นเทคบางตัวเนี่ย วันรุ่งขึ้นก็ฟื้นแรงมากคือแบบที่ลงมาแรงก็คือฟื้นแรงเป็น double digit เหมือนกันก็ ภาวะตลาดแบบนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเรียกว่าปกติว่าอะไรที่ลงแรงก็จะฟื้นได้แรงแล้วก็เห็นการฟื้นที่ค่อนข้างแรงมากนะครับมันถ้าท่านลูกค้าท่านใดที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็กล้าความเสี่ยงแล้วก็ลงไปซื้อในวันที่ตลาดลงแรงนี่ก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นดีมากๆก็ถือว่าได้ราคาถูกจริงๆนี่ถ้ามาดูกราฟหน้าถัดมาครับคุณทีน่าว่าจริงๆตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่ได้แย่นะครับเราเห็นสัญญาณฟื้นตัวนะครับจริงตัวเลขที่ประกาศออกมาในเดือน2เดือนแรกของปีเนี่ยดีกว่าที่คนคาดด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดค้าปลีกนะครับยอดการลงทุนนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาดีกว่าที่คนคาดก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนกังวลนะครับถ้าดูตัวเลขกราฟทางขวาเนี่ยก็เห็นได้ว่าตัวเลขที่ประกาศจริงๆเนี่ยก็มีบางส่วนที่ดีอยู่ที่คาดมันก็เราเชื่อว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยโมเมนตัมการฟื้นตัวยังไปได้ดีนะครับ
อืม
รัฐบาลเองคงต้องมีมาตรการสนับสนุนเพิ่มด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากมาดูหน้าถัดมาคุณทีน่าว่าถ้าเราย้อนไปดูช่วงตั้งแต่ประมาณสักต้นเดือนมีนาคมนะครับถึงล่าสุดเนี่ยนะครับผมมีกราฟ3เส้นนะครับเส้นสีแดงที่เป็นเส้นประเนี่ยก็คือดัชนีหุ้น NASDAQ Golden Dragon นะครับซึ่งเป็นหุ้นจีนหุ้นเทคจีนนะครับที่จดทะเบียนในสหรัฐนะครับเส้นสีขาวที่เป็นเส้นประก็เป็น MSCI China นะครับซึ่งเป็นหุ้นจีนขนาดใหญ่ๆนะครับแล้วก็ KTA Share ซึ่งเป็นตัว Master Fund ของกองทุนที่เราแนะนำนะครับเป็นกองทุนหุ้นจีนนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงที่เกิดโดนฮิตจากนะครับปัญหาเรื่องความกังวลเศรษฐกิจจีนนะครับเรื่องของ ADR ที่ประกาศออกมาเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ตัว Golden Dragon เนี่ยโดนฮิตหนักสุดก็คือลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ฟื้นเร็วมากนะครับ MSCI China เนี่ยกลับโดนฮิตน้อยกว่าก็คือลงไปเหมือนกันแต่ลงน้อยกว่าแล้วก็ฟื้นนะครับถ้าเราลงทุนในกองทุนหุ้นจีนทั่วไปอย่าง KTA Shares นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ปรับตัวลงน้อยมากนะครับก็ถ้าดูจากกราฟเนี่ยลงไปประมาณสัก 5% 6% นะครับแล้วก็ฟื้นกลับมาก็ล่าสุดก็คือบวกแล้วนะครับคือผลตอบแทนเทียบกับตอนต้นเดือนคือบวกแล้วก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เรากังวลมันเกิดเฉพาะกลุ่มหุ้นเทค ถ้าเราลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นทั่วๆไปกองทุนกระจายหน่อยไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มเทคเนี่ยก็ถือว่า เราก็ไม่เดือดร้อนมากแล้วก็ฟื้นเราด้วยนะครับก็ถือว่าเราผ่านเหตุการณ์นี้มาอย่างไม่ได้เจ็บตัวมากนะคุณจีน่าครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับกองทุนหุ้นจีนเนี่ยนะคะถือเป็นกองที่มีเม็ดเงินของนักลงทุนไทยเข้าไปลงทุนค่อนข้างเยอะนะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะก็เลยจะเจอหลากหลายคำถามแล้วก็หลากหลายความกังวลนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณวินได้มาฉายภาพใหญ่ให้เราเห็นแล้วว่าโอเคความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะแน่นอนขาหนึ่งมันก็คือจากปัจจัยภายนอกของฝั่งอเมริกาที่เขาออกมาประกาศตอนแรกเนาะว่าไม่อยากจะให้มีหุ้นจีน list อยู่ในกระดานอเมริกาแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ทำเอาหุ้นเทคจีนลงมาโหระเนระนาดเลยนะคะแต่หลังจากนั้นชอบคำที่คุณวินบอกเมื่อกี้ค่ะว่าทางการจีนเขาทนดูไม่ได้นะเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาทำจริงๆนะคะแล้วก็การออกมาประกาศที่รองนายกจีนออกมาประกาศทั้งเรื่องของการเรียกความเชื่อมั่นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีหรือว่าการที่ออกมาบอกว่าจัดระเบียบบ้านจัดระเบียบอินเทอร์เน็ต business platform ในจีนอาจจะไม่ได้รุนแรงละแค่ควบคุมให้ทุกอย่างมันอยู่ในภาวะที่ ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยอันนี้ก็ดูเป็นโทนที่ดีชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือณวันนี้แสดงว่าตลาดจีนมันผ่อนคลายละแล้วก็พร้อมน่าจะเหมือนกับที่คุณวินเคยบอกไว้ตอนแรกใช่ไหมคะว่าถ้าเรามองภาพยาวๆของตลาดจีนหลังจากนี้ตลาดจีนยังมีโอกาสให้เราอยู่การเด้งขึ้นมาแรงๆรอบนี้มันเหมือนแบบมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่ทีนี้ตีความอย่างนี้ได้ไหมคะสำหรับตลาดหุ้นจีน
ได้ครับได้ครับ ผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าคุณเนี่ยว่า หุ้นจีนเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าเป็นตลาดที่รายย่อยนะครับมีสัดส่วนการซื้อขายเยอะนะครับมีสถาบันไม่เยอะ ฝรั่งต่างชาติก็ยังเข้ามาไม่เยอะเพราะเนี่ยความที่รายย่อยเยอะครับแล้วเขาเล่นกันเล่นเรื่องของ margin loan เยอะครับนั้นรายย่อยเนี่ยก็จะมีผลทำให้ตลาดหุ้นจีนมีความผันผวนได้มากนะครับ เวลาขึ้นแรงมันลงก็ลงแรงบางคนก็ถูก force sell บ้างอะไรบ้างมันก็ถ้าเราเข้าใจสภาพแบบนี้ครับเราจะพบว่าตลาดหุ้นจีนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูแบบวันต่อวันมันจะผันผวนมากนะครับด้วยความที่รายย่อยซื้อขายกันเยอะครับ
ค่ะแต่ก็อย่างที่คุณวินบอกเลยนะคะคุณวินย้ำกับพวกเราตลอดเลยนะคะในรายการนี้เนี่ยแหละเพราะว่าเราอยากเอาคำแนะนำดีๆแบบนี้มาให้กับผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนที่อาจจะไม่ได้ตามติดตลาดมากนักอ่ะแต่คุณวินบอกไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ตลาดตกใจจังหวะนั้นเนี่ยแหละควร dollar cost ได้ดีที่สุดนะคะแล้วถ้าใคร dollar cost มาตลอดนะวันนี้เชื่อว่าน่าจะยิ้มได้แล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการลงทุนหุ้นจีนนะอ่ะทีนี้แน่นอนว่าฟังคุณวินพูดความเสี่ยง2อันแรกค่ะทั้งเรื่องของ Fed hike นะคะเรท ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นขาขึ้นนะคะกับเรื่องของตลาดจีนที่ผันผวนแบบนี้แต่ทั้งสองอันเนี้ยกลายเป็นโอกาสแล้วนะคะแต่แน่นอนว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้ค่ะคุณวินมันยังมีอีกหนึ่งความเสี่ยงที่เหมือนแบบค้ำคอค้ำตลาดอยู่มันยังไม่จบลงสักทีก็คือเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งก็ดูเหมือนจะพยายามเจรจาในหน้าข่าวเจรจากันตลอดแต่อีกข่าวนึงเปิดทีวีไปก็ยังยิงกันตลอดเหมือนกันนะคะประเด็นนี้มันจะกดดันเรื่องของภาพการลงทุนหลังจากนี้ขนาดไหนแล้วทางกรุงศรี Exclusive มองว่าเป็นความเสี่ยงที่เราต้องบริหารจัดการยังไงดีคะ
ใช่ครับจริงๆก็ผมคิดว่าน่าจะยาวกว่าแต่คนคาดการเอาไว้เพราะว่าถ้าเทียบย้อนไปในช่วงที่ รัสเซียเขาไปยึดไครเมียหรือว่าจอร์เจียเนี่ย ใช้เวลาสั้นกว่านี้นะครับผมคิดว่างานนี้ก็คือผิดคาดทั้งฝั่งรัสเซียเองก็คิดว่าจะจบเร็วก็ช้า แล้วก็ผิดคาดหลายๆคนที่มองว่าจบเร็วเช่นกันก็น่าเป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ผมเชื่อว่า มันมีความเสี่ยงที่หลายคนกังวลหลายเรื่องเช่น กังวลว่าเอ๊ะมันจะลุกลามบานปลายเป็นสงครามที่ไกลเกินขอบเขตของ ยูเครนไหมผมคิดว่าไม่นะครับผมคิดว่ายุโรปเองคงต้องชั่งใจแล้วว่ายังไงซะรัสเซียมีนิวเคลียร์คงไม่กล้า ปล่อยให้มันลุกลามบานปลายเพราะว่าถ้าเกิด ไปไกลแล้วเนี่ยยุโรปเองก็จะเดือดร้อนมากนะครับแล้วก็ความเสี่ยงข้อที่2คือว่าคนกังวลว่าเอ๊ะจีนจะโดน sanction เหมือนรัสเซียไหมผมคิดว่าไม่นะครับโอกาสที่จีนจะโดน sanction น้อยมากๆผมคิดว่า สหรัฐยุโรปเองก็รู้ว่าจีนเนี่ยเป็นคู่ค้ารายใหญ่มากๆถ้า sanction จีนเนี่ย มันกระทบมาที่สหรัฐและยุโรปเองค่อนข้างมากคือมันเหมือนหยิกเล็บเจ็บเนื้อค่อนข้างมากนะครับรัสเซียเนี่ยมีผลกระทบกับเศรษฐกิจไม่มากเท่าไหร่เนี่ย sanction รัสเซียก็ยังเจ็บไม่เท่าแต่ขนาด เจ็บไม่เท่าก็ยังเจ็บเยอะนะครับก็ถือว่าผมคิดว่าโอกาส sanction จีนเนี่ยน่าจะน้อยนะครับทีนี้ความเสี่ยงข้อที่3คุณทีน่าคือเรื่องของ รัสเซียเองเนี่ยก็มีตราสารหนี้นะครับ ทั้งสกุลเงินตราต่างประเทศด้วยที่เป็นสกุลดอลลาร์ด้วยถ้าดูจากในกราฟที่ผมเตรียมไว้เนี่ย ก็เห็นได้ว่ามันก็จะมีภาระที่ต้องชำระดอกเบี้ยบ้างอะไรบ้างเงินต้นบ้างดอกเบี้ยบ้างเนี่ยต่อเนื่องนะครับแทบจะสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งสองครั้งนะครับก็ที่เราได้รับทราบข่าวล่าสุดคือรอบ16มีนาคมเนี่ยชำระไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีอีกหลายรอบนะครับก็คงต้องรอลุ้นต่อไปว่าเรื่องนี้จะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้รัสเซียเนี่ย
อืม
default ไหมนะครับ
อืม
ถามว่าโอกาสมีไหมก็ต้องบอกว่ามีเพราะว่าการที่เขาถูก sanction เนี่ยเขาชำระลำบากนะครับมันมีปัญหาในเชิงของการปฏิบัตินะครับก็ทำให้รัสเซียก็ไม่อยากจะ เบี้ยวหนี้แต่เขาถูกเหมือนกับมัดมือครับว่าชำระเงินลำบากก็ทำให้เขาก็ มีความเสี่ยงที่จะถูก downgrade หรือเป็น default ได้นะครับแต่ถามว่าลุกลามระบานปลายไหมก็คิดว่าไม่เพราะว่าตลาดที่รัสเซียไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็คงไม่ถึงกับลุกลามกลายเป็น crisis ในระดับตราสารหนี้เหมือนที่เราเคยเจอของกรีซนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีคนเตือนครับคุณทีน่าว่าย้อนไปเมื่อ 1998 ถ้าจำได้นะครับมันมี hedge fund ที่ชื่อว่า Long Term Capital Management LTCM เขาลงทุนในรัสเซียตราสารหนี้รัสเซียนี่แหละครับแล้วก็เดาผิดทางปรากฏรัสเซีย
อืม
default ในวันนั้นเขาก็เจ๊งเลยนะครับรัฐบาลอเมริกาก็ต้องมาอุ้ม LTCM ใช้เงินมหาศาลมาก ก็ถือว่าอาจจะมีผลบ้างแต่คงไม่ลุกลามบานปลายมากเกินไปว่าเราเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีผลกระทบจำกัดนะครับ
ค่ะ อืม
นั่นคือที่ความเสี่ยงอีกข้อหนึ่งซึ่งมาใหม่ๆแล้วก็ต้องติดตามนะครับทีนี้ผมอยากพาคุณตีน่าไปดูหน้าถัดมาว่าเราผ่านช่วงประมาณ1เดือนที่เกิดรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยนะครับกองทุนที่เราแนะนำไว้ในรายการที่แล้วนะครับแล้วก็มีกองทุนที่เราดูไว้ใกล้ชิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็ปรากฏว่านี่คือเราเจอทั้งเรื่องของรัสเซียบุกยูเครนแล้วก็เรื่องของเฟดด้วยนะครับปรากฏว่าราคาลงไปถ้าเห็นในกราฟนี่คือต่ำๆก็คือวันที่8มีนาแล้วก็อีกทีคือช่วงเฟดประชุมวัน 15-16 มีนานะครับแต่ก็ฟื้นมาได้ตอนนี้กองทุนทุกกองที่เราแนะนำไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นเทคนะครับกองทุนไซเบอร์นะครับเรื่องของ Cyber Security กองทุนที่หุ้นโลกเป็น KF Global Brand นะครับกองผสมเป็น KF Core หรือกอง Smart นี่ทุกคนก็ปิดบวกหมดแล้วก็แปลว่าย้อนไป1เดือนครับทีน่าแม้ว่าเราเจอเหตุการณ์ที่แบบเสี่ยงสูงมากเรื่องรัสเซียยูเครนเรื่องเฟดประชุมเนี่ย
อืม
เราก็กลับมาเป็นบวกได้คือตลาดหุ้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่ อย่างที่หลายคนกลัวนะครับก็แล้วถ้าเราเลือกกองทุนซึ่งมันกระจายลงทุนค่อนข้างหลากหลายหน่อยก็ยิ่งเห็นว่าความผันผวนยิ่งน้อยนะครับคุณทีน่าครับก็อันนี้เป็นภาพซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆว่าเราผ่านเหตุการณ์ตื่นเต้นมาเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ยังรอดยังอยู่รอดได้ครับ
ค่ะ โอ้จริงเลยค่ะภาพนี้สะท้อนให้เราเห็นนะคะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีปัจจัยเสี่ยงเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียซึ่งถ้าย้อนกลับไปอะค่ะช่วงสัก2สัปดาห์ที่แล้วคือหลายคนกังวลมากโอ้โฮมันจะพัฒนากลายเป็นสงครามนิวเคลียร์แล้วมันจะ รุนแรงหรือเปล่านะคะวันนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกมีการ sell off อย่างรุนแรงนะคะแต่ว่าดูวันนี้สิคะผ่านไป2 week นะคะคือสถานการณ์สงครามยังไม่ได้คลี่คลายเลยแต่ว่าตลาดเนี่ยกลับ react อีกด้านนึงเลยนะคะเหมือนเหรียญกลับด้านเลยทีเดียวนะคะนี่คือสิ่งที่คุณวินบอกพวกเราเสมอว่าการลงทุนเราต้องลงทุนตลอดเวลาแต่เราต้องกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมด้วยและนี่คือผลลัพธ์ที่เราเห็นว่าถ้าเราเลือกกองที่ดีและมีคุณภาพจริงๆอ่ะมันก็จะทำให้เราผ่านช่วงเวลาแสนท้าทายเหล่านี้ไปได้คำถามก็คือแล้วหลังจากนี้ล่ะคะหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็คงยังอยู่กับความท้าทายเหล่านี้แหละแน่นอนมันยังไม่ได้เป็นประเด็นที่หายไปไหนนะคะมันมีทั้งโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความผันผวนมากมายอย่างที่เราได้ฟังคุณวินอธิบายกันไปแต่เราจะเลือกอย่างไรให้เราเจอโอกาสเหล่านั้นแล้วเราอยู่กับความผันผวนเหล่านี้ได้ในระยะยาวถ้าวันนี้ให้คุณวินสรุปมุมมองแล้วก็เป็นคำแนะนำการลงทุนจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ได้ครับก็ ก่อนจะสรุปมุมมองผมอยากจะสรุปอีกครั้งว่าถ้าบทเรียนของเราในช่วง3เดือนที่ผ่านมาคือ การซื้อในภาวะที่ทุกคนกลัวยังเป็นกลยุทธ์ที่ได้ประโยชน์คุณทีน่าครับเมื่อแต่ก็ตามที่ตลาดมีความกลัวเต็มไปหมดเลยทุกคนกลัวสงครามกลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยกลัวเงินเฟ้อกลัวเรื่องตลาดหุ้นจีนโดนฮิตเนี่ยนะครับความกลัวแรงๆเนี่ยเป็นจังหวะการซื้อการ buy on dip การซื้อในภาวะที่คนกลัวเนี่ยผมว่ายังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นใครที่ เรียนรู้เหตุการณ์นี้มาก็จะพบว่าอนาคตถ้าเกิดมีตลาดแบบนี้อีกเราคงต้องออกแรงนะครับยิงกระสุนบ้างนะครับในการลงทุนนะครับทีนี้มาเป็นข้อสรุปนะครับในสไลด์หน้าถัดมานะครับผมก็อยากจะแนะนำว่า เราผ่านเหตุการณ์สามเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะครับเรื่อง Fed Hike เนี่ยก็คิดว่าน่าจะคลายกังวลไปแล้วนะครับดูจากตลาดซึ่งถือว่าฟื้นได้แรงในเฉพาะหุ้นกลุ่ม growth และหุ้นเทคนะครับท่านผู้ลงทุนที่คิดว่าเอาล่ะเราคิดว่าน่าจะผ่านช่วงแย่ไปแล้วเนี่ยอาจจะลองดูหุ้นกลุ่มนี้ครับอย่างกองทุน KFH Tech นะครับลงทุนในหุ้นเทคกระจายทั่วโลกหรือกองทุน KF Cyber ซึ่งลงทุนในกลุ่ม Cyber Security นะครับซึ่งอันนี้ก็มีความเกี่ยวโยงกับเรื่องรัสเซียยูเครนด้วยเพราะว่าเราจะพบว่าทุกๆสงครามเนี่ยจะมีเรื่องของสงครามไซเบอร์มาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้ก็น่าจะ perform ดีในความกังวลเรื่องสงครามนะครับเรื่องจีนนะครับก็น่าจะผ่านไปแล้วเช่นกันนะครับทางการจีนก็ออกชัดเจนว่าเขาจะมาดูแลให้ตลาดไม่ผันผวนมากเกินไปแล้วเราก็มีมาตรการเศรษฐกิจมาด้วยนะครับมันก็ท่านที่สนใจหุ้นจีนก็คงแนะนำเป็นกองทุนหุ้นจีนที่แบบเลือกหุ้นรายตัวแล้วก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่หน่อยนะครับไม่ต้องตื่นเต้นมากเกินไปก็อาจจะเป็นกองทุนอย่าง KTA Shares นะครับในส่วนของรัสเซียยูเครนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่ยังไม่จบนะครับก็เราก็ลุ้นให้จบเร็วๆนี้นะครับแต่เราเชื่อว่าจะไม่บานปลายนะครับก็คงต้องติดตามต่อไปประเด็นความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ของรัสเซียเองก็คิดว่ายังมีโอกาสแต่ว่าผลกระทบกับโลกคงมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเราเชื่อว่าเรื่องรัสเซียยูเครนจะจบในเร็วนี้นะครับไม่บานปลายเนี่ยตลาดที่กังวลเรื่องนี้ก็คงเป็นจังหวะการลงทุนในหุ้นโลกนะครับก็อาจจะแนะนำเป็นกองทุนแนว quality อย่าง KF Global Brand เหมือนเดิมนะครับก็แนะนำไว้นะครับเพราะฉะนั้นสไลด์อีก2หน้าถัดมาจะเป็นข้อมูลกองทุนที่ผมเอ่ยชื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เผื่อผู้ลงทุนจะสนใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อาจจะปิดท้ายครับคุณทีน่าในหน้าถัดมานะครับเป็นว่าถ้าผู้ลงทุนท่านใดที่สนใจจะอยากได้ข้อมูลนะครับก็อาจจะติดตามข่าวสารได้จาก Line แอดกรุงศรี Exclusive นะครับ
โอเคค่ะ เห็นภาพชัดเจนนะคะว่ามุมมองเรื่องของคำแนะนำการลงทุนสำหรับ KRUNGSRI EXCLUSIVE นั้นในมุมมองของคุณวินยังเหมือนเดิมนะคะ คือเรายังเห็นภาพว่าหุ้นเติบโตจะกลับมาได้ เพราะว่าเราเลือกบลจ.ที่ Master Fund ของเราอย่างทั้ง BlackRock ก็ดีใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างของ ARK Invest ก็ดี KF Inno เข้าใจว่า Feed ARK Invest นะคะ เข้าไปลองอ่านกันได้ พวกนี้เขาเน้นหา Fundamental หาพื้นฐานของกิจการ แล้วมองไปยาวๆอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าช่วงจังหวะเวลาที่คุณวินอธิบายให้เราฟังอะค่ะ เวลาที่ตลาดมันลงมาแรงๆ หุ้นพวกนี้มันถูกลากลงมาด้วย แต่พื้นฐานเขาไม่ได้เปลี่ยน นั่นคือโอกาสของเราที่เราจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่ม growth นะคะ หุ้นเทค ซึ่งก็แนะนำกันมาตลอดนะ ในขณะเดียวกันหุ้นจีน ตอนนี้เพิ่งเริ่มกลับมาเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ยังต้องเลือกแบบที่มัน มีบริษัทขนาดใหญ่ มีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม KTA Shares ก็เลยเป็นคำแนะนำต่อเนื่องในช่วงนี้ รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนหุ้นโลกที่ต้องบอกว่าความเสี่ยงรัสเซียยูเครนยังคงมีอยู่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราจะทำอย่างไร ในการที่เราจะเกาะกระแสกลับมาการเติบโตของเศรษฐกิจที่มันก็ต้องกลับมาฟื้นตัวแต่เราเลือกลงทุนได้ในหุ้นที่มีคุณภาพดี KFG Brand คือหนึ่งในกองที่ตอบโจทย์นะคะ ในการเข้าไปเลือกลงทุนหุ้นคุณภาพที่ไม่ว่าสภาวะสงครามจะเกิดยังไงคนก็ยังต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคะคุณวินขาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะทำให้พอร์ตภาพรวมของเรา ในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ได้อย่างสบายใจมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกเลยอย่างที่คุณวินเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าสำหรับใครที่อยากจะเกาะติดสถานการณ์แต่ว่าเราอาจจะทำงานเนาะไม่ได้มีเวลาในการแบบตามใกล้ชิดนะคะจริงๆ add LINE กรุงศรี Exclusive ไปที่น่าก็ add ไว้เหมือนกันเนี่ยก็จะได้เห็น alert ตลอดเลยนะคะมีคำแนะนำดีๆนะคะแล้วก็ประเด็นดีๆที่สรุปมาให้รวบยอดแล้วโดยทีมของคุณวินเนี่ยแหละค่ะมาให้เราติดตามนะคะว่าโอเคตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรเราควรจะมีคำแนะนำในการปรับพอร์ตในช่วงเวลาไหนแบบไหนยังไงกันบ้างก็ติดตามกันได้เลยสำหรับ @KRUNGSRI Exclusive นั่นเองนะคะเรียกว่าน่าจะเป็นคำแนะนำการลงทุนที่หลายๆคนกำลังรอคอยอยู่ในช่วงเวลานี้ขอบคุณคุณวินมากๆเลยถ้าจะให้ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าแล้วหลังจากนี้ถ้าเราจะต้องติดตามสถานการณ์เอาแบบเรื่องใหญ่ๆที่ต้องคอยมอนิเตอร์ไว้หรือจะคอยติดตามจากกรุงศรี Exclusive ก็ได้มี feed เรื่องนี้มาต้องรีบอ่านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณวินคิดว่ามันเป็นเรื่องไหนที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างคะ
ผมคิดว่าเรื่องเงินเฟ้อนะครับความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะครับแล้วก็ เลยต่อไปที่เรื่องของความกังวลว่าเศรษฐกิจอาจจะเป็น recession จะเป็นขาลงนะครับก็ได้จากที่เราเห็นสัญญาณว่าเส้น yield curve เนี่ยจะ invert นะครับก็คือตัว bond yield ระยะยาวเนี่ยมันจะลงมาต่ำกว่า bond yield ระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยง 2-3 เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องติดตามนะครับแล้วก็แต่ผมเชื่อว่า ปัจจัยบวกที่หนุนอยู่คือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยควรจะฟื้นจากโควิด การฟื้นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะเป็นตัวแบบผลักดันให้ผลประกอบการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยน่าจะพอไปต่อได้นะจะมีการเติบโตได้บ้างนะครับนั้นก็ เหมือนสู้กันครับระหว่าง ปัจจัยบวกของการฟื้นจากโควิดปัจจัยลบเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่จะชะลอลงนะครับก็ผมก็หวังว่าเราจะมีฝั่งบวกและฝั่งลบแล้วก็หวังว่าการลงทุนของเราเนี่ยก็จะไม่กระทบกระเทือนมากเหมือนไตรมาสที่ผ่านมานะครับยังไงก็ฝากทุกท่านเนี่ยเราติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็บทเรียนผมย้ำทุกครั้งคือว่าเมื่อตลาดกังวลมากๆเนี่ยก็เราคงต้องใช้โอกาสนั้นเป็นการลงทุนนะครับเราอย่ากังวลตามตลาดแล้วกังวลมากไปเราก็จะพลาดโอกาสได้นะครับก็ตั้งสติดีๆครับความกังวลของตลาดคือโอกาสของเราครับคุณทีน่าครับ
เยี่ยมเลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณวินพรหมแพทย์เป็นอย่างสูงเลยแล้วเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเรากลับมาอัปเดตคำแนะนำการลงทุนดีๆแบบนี้กันใหม่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ